วันนี้เรามาอัปเดตโครงการทรัพย์เศรษฐีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Elite Zone B นะครับ Elite Zone B ตอนนี้มี เก้า แปลงนะครับ Facility ครบๆ อย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วนะ ถนนคอนกรีตหนานะครับ ความหนาประมาณสัก สิบ กว่าเซนประมาณ สิบห้า เซนนะครับ แล้วก็ทางหน้าโครงการของ Elite เนี่ยเราทำเป็นถนนกว้าง สิบสอง เมตร แล้วก็ปลูกเป็นต้นสนฉัตรให้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวผมจะอัปเดตโดยการพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ น้ำนะครับเราเดินท่อไว้ให้ท่านแล้วนะ ท่านสามารถมาต่อนะครับ แล้วก็ใช้น้ำได้เลยนะ ส่วนค่าน้ำเนี่ยเราจัดการกันเองภายในโครงการเนาะ เพราะว่าเราทำการเจาะน้ำเองนะครับ เดี๋ยวให้ดูทิศเหนือสักนิดนึงนะครับ โดยส่วนมากแล้ว Elite Zone B เนี่ยหน้าแปลงจะหันไปทางทิศเหนือครับ ตรงนี้คือเขาภูหลวงนะครับ แล้วก็เฉียงเฉียงขึ้นไปนิดนึงจะเป็นเขายายเที่ยงครับ จะเห็นว่ามีเสาส่งสัญญาณ มีเอ่อน่าจะเป็นกังหันนะ อยู่บนเขายายเที่ยงนะครับโอเค คราวนี้เรามาทางทิศตะวันออกก็เป็นเขาทางปักธงชัยเนาะ ไฟฟ้านะครับ เป็นสามเฟส ซึ่งตอนนี้ทางโครงการกำลังขออยู่เนาะ ขอขยายเขตเข้ามานะครับ อาจใช้เวลานิดนึง เพราะว่าเราไม่สามารถทำเองได้นะครับ เราต้องให้ทางการไฟฟ้าเขามาทำให้นะฮะ รั้วคาวบอยเรามีให้อยู่แล้วนะครับ อย่างที่ท่านจะเห็นอยู่ตรงนี้เลยนะ จำนวนตารางวานะครับ จะมีทั้ง สี่ร้อย ตารางวาสี่ร้อย นิดๆตารางวา แปดร้อย ตารางวา และ หนึ่งพันสองร้อย ตารางวา นะครับ ส่วนตัวเลขเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ในคลิปนะครับ และผมต้องบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่า Elite Zone B นะครับ เป็นโซนที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเขาติดน้ำ ถ้าหลายๆคนนะอยากมีบ้านพักตากอากาศ อยากมีพูลวิลล่าเนี่ยอยากให้ติดน้ำด้วย อยากให้ได้วิวเขาด้วย ส่วนใหญ่แล้วถ้าท่านมาเขาใหญ่อะท่านจะไม่ค่อยได้ครบขนาดนั้นหรอกครับ ท่านต้องเลือกสักอย่าง จะน้ำก็น้ำ จะเขาก็เขาใช่ไหมครับ เห็นพี่ๆหลายคนในกลุ่มชอบเอ่อพิมพ์แบบนี้ แต่ว่าโครงการนี้เป็นหนึ่งโครงการที่ท่านไม่ต้องเลือกนะครับ อ่ะ ผมพาเดินลงมาตรงนี้เลย ดินตรงนี้ค่อนข้างแน่นนะ ทุกคนครับผมต้องบอกตรงๆว่าถ้าพ้นโครงการนี้ไปแล้วอ่ะผมไม่รู้ว่าจะหาที่ติดน้ำแบบนี้ได้อีกเมื่อไหร่ ผมไม่รู้ว่าจะหาที่ติดน้ำและมีวิวเขาแบบที่ท่านเห็นน่ะใกล้เขายายเที่ยงแบบเนี้ยได้อีกเมื่อไหร่นะครับ มันเป็นแปลงที่ถ้าผม ไม่ได้เจอเจ้าของโครงการที่ใจถึงแล้วกล้าลงทุนแบบนี้ผมหาท่านไม่ได้จริง ท่านคิดดูนะถนนคอนกรีตที่ท่านเห็นน่ะความหนาเนี่ยสิบกว่าเซนติเมตรนะครับ ความกว้างถนน สิบสอง เมตร ปลูกสนฉัตรให้ตั้งแต่หน้าโครงการไปจนถึงท้ายโครงการนะฮะ น้ำเจาะให้ก่อนเดินท่อให้ก่อนนะครับคลองมาทำให้เป็นน้ำสวยๆเขียวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็รั้วคาวบอยนะครับทำให้หมดวิวเขาทุกทิศทาง ทั้งเขาปักธงชัย เขาภูหลวง เขา ยายเที่ยงนะครับ แล้วก็เขาทางคลองม่วง ทางนี้ก็เป็นเขานะไปทางหนองสาหร่ายนะครับ ทางวังไทร แต่ละแปลงเนื้อที่ไม่เท่ากันตัวเลขไม่เท่ากันเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นรูปไว้ให้เนาะถ้าใครสนใจนะครับ ผมย้ำอีกทีว่าท่านพิมพ์คำว่าสนใจมานะครับ ถ้าท่านจองโดยมาจากช่องในเครือผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lift Land and Co หรือ Sabertooth นะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมโอนนะครับ เราจัดการให้ทั้งหมดนะ ย้ำอีกทีนะครับ น้ำมีให้แล้ว ไฟฟ้าขอให้แล้ว รั้วคาวบอยทำให้ถนนคอนกรีตนะครับ ตรงนี้ติดน้ำแล้วก็เลี้ยงหินให้ด้วยนะครับ เป็นวิวสวยๆที่ท่านไม่ต้องมาจัดการยากเลยนะ แล้วก็ถ้าท่านมาจากเครือเรานะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมโอนครับ ฝากโครงการทรัพย์เศรษฐี Elite Zone B ไว้ด้วยนะครับ ในท้ายคลิปนี้นะครับ ท่านชมวิวสวยๆได้เลยครับ